ห้ามพลาดสำหรับเงิน 21 ล้านที่เกมเขาทำการแจกมาให้มันทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easycard ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย มั่นใจ 100% มีแอดมินบริการเรา 24 ชั่วโมง ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น จะเติมหน้าเว็บก็ได้ จะเติมกับแอดมินก็ดี มีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลาย มีทุกภาคให้เราเลือก รวมไปถึง ROV และ PUBG Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile 2 ก็มา มีหลาย ๆ เกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลาย ๆ อย่างใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ 100%หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน QR Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easycard Card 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 เล่นเกมจนโทรศัพท์พัง แบตเสื่อมเพราะเปิดเกมทิ้งไว้นานๆ เปลี่ยนเครื่องบ่อย อาการหัวร้อนจากการตีบวกจนแหกจนโทรศัพท์ติดปีกอันนี้ไม่นับ ต้องมีมือถือหลายๆเครื่องเพราะต้องฟาร์มหลายๆตัว ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณหันมาใช้ VSPhone โปรแกรมระบบข่าวมือถือที่จะทำให้เราเพลิดเพลินไปกับเกมที่เราเล่น เพราะมันเปิดได้หลายจอ เปิดได้ 24 ชั่วโมงโดยไม่ต้องเปิดจอทิ้งไว้ ใช้ในคอมก็ได้ มือถือก็ดี จะเปิดขายของจะเปิดฟาร์ม จะเปิด 2 เกม จะเปิดอะไรสามารถทำได้หมด แต่จะเปิดตีบวกอันนี้ไม่แนะนำเดี๋ยวต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่มือถือมันอาจบินได้ในตอนตีบวก <laughs> เปิดได้ทุกเกมที่อยู่ในมือถือเรื่องค่าไฟโทรศัพท์ร้อนแบตเสื่อมต้องมีมือถือหลาย ๆ เครื่องปัญหาเหล่านี้จะหมดไปในทันที เพราะมันเปิดได้หลายจอมากๆ ซื้อง่ายผ่านระบบพร้อมเพย์ราคาก็ถูกถูกแสนถูกเพียง 24 บาทต่อวัน ย้ำ 24 บาทต่อวัน สามารถทดลองใช้ฟรีๆกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปของดีขนาดนี้พลาดได้ยังไง ไปลองกันได้เลยที่ VSPhone อย่างที่บอกนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกๆคนเนี่ยไปหาเงิน 21 ล้านกันจากอะไรครับ นั่นก็คือจากการลงดันอันนี้นั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำคลิปไปแล้วนั่นก็คือรวมทั้งหมดเลยว่าไอ้กล่องอันเนี้ยเลือกอะไรมันถึงได้แพงที่สุด แต่ว่าประเด็นผมลืมทำว่ามันมีกล่องอาวุธด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องอาวุธอันนี้เนี่ยเราสามารถเก็บมาได้ก็คือ 2 อาทิตย์เนี่ยมันจะรวมแล้วได้ 10 กล่องพอดีนะครับให้เราเก็บเอาไว้ ซึ่งอาทิตย์นี้ผมครบและ 10 กล่องผมก็เลยมาทำคลิปให้ทุกๆคนดูนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกล่องอันนี้เนี่ยมันมาในอนาคตอีกนะครับบางคนบอกว่ามึงก็ลงคลิปช้าเกินใช่ไหมแต่ก็ขออภัยด้วยนะแต่ว่าวันข้างหน้าเดี๋ยวมันมาอีกเราก็จะได้ไม่พลาดไงก็สามารถเอาไปทำกันได้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เลือกก็สามารถทำแบบนี้กันได้นะครับคือกล่องตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับเลือกอาวุธที่เราได้มาเนี่ยแต่ว่าทุกๆคนเนี่ยไปกดดูตรงนี้ก่อนนะ อาชีพทั้งหมดเนี่ยครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีอาชีพทั้งหมดมาให้นะครับสมมุติถ้าเกิดผมจะเลือกเป็น กาต้าใช่ไหมผมเล่นแอดใช่ไหมแล้วผมจะตีกาต้าขึ้นไปผมจะบอกว่าผมจะเก็บวัตถุดิบเพิ่มเอาไว้อะเพื่อจะเอาไว้ตีปลอดภัยในอนาคตไงผมก็เลือกกาต้ามาทั้งหมดเลยมันไม่ได้หรอบอกเลยว่ามันก็ได้นั่นแหละนะแต่ว่ามันจะไม่ดีกว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้กาต้าเนี่ยด้วยความที่มันราคา1.6 ล้านใช่ไหมถ้าเกิดเราเอาไปเจาะรูหรือเราเอาเจาะรูขายอย่างเงี้ยเราก็จะได้เงินแค่16ล้านแต่ว่าวันนี้เนี่ย16ล้านเนี่ยมันก็ได้แค่10ชิ้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้นะครับก็คือเอาของชิ้นนี้เนี่ยของที่แพงที่สุดในนี้เนี่ยมาเจาะรูดูแล้วกันนะว่ามันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับของที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือสนับไหนวะ <laughs> หาไม่เจอเดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนวะเนี่ยสนับสนับสตุดสตุดสตัดสตุดอยู่ไหนวะอันนี้นี่นี่นี่เจอแล้วเนี่ยครับก็คือสนับตัวนี้เนี่ยครับนี่ราคา21ล้านนะครับถ้าเกิดเรามาเจาะรูแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยแล้วเราคิดดูว่าถ้ากาต้าเมื่อกี้ได้1.6 ล้านกับอันนี้21ล้านเราจะเลือกอะไรครับ ก็เลือกอันนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่การที่เราคิดว่าเอ้ยแล้วเราเลือกอันนี้มามันจะขายได้ยังไงมันขายไม่ออกแนะนำนะครับว่าให้เราเนี่ยไปทำตัวเด็กมาแต่ว่าการที่ทำตัวเด็กเนี่ยตัวเด็กมันก็ต้องมีเงินด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาตัวเด็กนะครับไปลงดันนี้ก็คือให้ตัวหลักเนี่ยพาไปลงก็ได้นี่เอาตัวดักตัวหลักเอาตัวหลักพาไปลงเนี่ยก็คือพาไปลงดันนี้ไปเลยมันลงง่ายครับมันไม่ยากก็คือพาไปลงแล้วทีนี้ตัวเด็กเนี่ยเราก็เอาอาวุธที่ชาวบ้านชาวช่องเขาใช้อะอะไรที่มันขายออกก็เลือกได้เลยแล้วก็ไปขายแล้วกันนะครับเพื่อให้ตัวเด็กเก็บเงินนี่เราก็จะได้เอามาแล้วของที่ผมคิดว่ามันจะขายออกก็น่าจะเป็นกาต้านะครับแต่ว่าอาจจะขายนานหน่อยนะกาต้าเอยพวกดาบดาวตกของไนท์เอยพวกหอกอันเนี้ยเนี่ย ก็ขายได้อยู่นะครับเนี่ยดาบดาวตกก็ขายได้ในราคาก็1.4 ล้านเหมือนกันอะไรพวกนี้อะไรที่ชาวบ้านชาวช่องก็ใช้กันอ่ะก็เอามาขายนะครับให้ตัวเด็กมันขายแต่ว่าตัวหลักก็เอาไอ้สนับอันนี้ไปทำก็ได้แล้วก็เอาไปให้ตัวเด็กดึงส่วนใครเนี่ยที่ล่าสุดผมเจอคำถามมาคำถามหนึ่งนั่นก็คือพี่อธิบายได้ไหมว่าการที่เราเนี่ยจะทำเอาของมาให้ตัวเด็กดึงอ่ะมันทำยังไงผมไม่เข้าใจอ่ะพี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับคือการที่เราเนี่ยได้มา10กล่องแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอา10กล่องอันนี้มาเจาะรูเนี่ยมันก็ต้องมี11ชิ้นใช่ไหมล่ะชิ้นที่11นะครับผมจะเอาที่มันมีออฟ4นั่นก็คือการที่เราเนี่ยไปหาในตลาดนะครับที่มันเป็นออฟ4นะครับอย่างเช่นผมจะเอาสตุ๊ดเมื่อกี้ใช่ไหมนี่ก็จะเป็นชิ้นนี้แต่ว่าเอาของที่ยังไม่เจาะรูนะเพราะว่าเราจะมาเจาะรูขายไม่ต้องเอาอันเจาะรูมานะครับก็ไปหาอันที่มันเป็นออฟ4อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเห็นไหมเขาทำออฟ4มาให้แล้วเราก็ทำการดึงมาครับนี่มีคนแย่งซื้อด้วยเผื่อได้นะครับก็ซื้อมาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยมีคนประมูลขายกันอยู่เนี่ยคือออฟ4พวกนี้เวลาเราเอาลงตลาดนะครับมันจะติดประมูลเราก็เอาของพวกนี้ไปแย่งกันดึงมาอ้าวดึงไม่ได้อันนี้ดึงอันนี้ได้ไหมดึงอันนี้ได้ก็ เนี่ยของที่มัน op 4เนี่ยดูดิเขาเอามาลงเพียบเลยเนี่ยก็สามารถมาดึงได้นะครับที่มันเป็น op 4พวกเนี้ยทีนี้เราก็เอาของพวกเนี้ยที่มันเป็น op 4เนี่ยมาเจาะรูแล้วเราก็เอาไปขายทีนี้มันก็ติดจะติดประมูลใช่ไหมทีนี้พอติดประมูลเราก็เอาตัวรองมาดึง พอจะนึกภาพออกไหมถ้านึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมทำแบบนี้ให้อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือไป craft มานะครับนี่ไป craft อุปกรณ์มาถ้าเกิดเรามีใบ op ที่มันได้จากดันธานาทอสเวลาเราลงดันนี้ไอ้เจ้าดันตัวเนี้ยเนี่ยเราจะได้ใบ op พวกนี้มาไม่ว่าจะลงแบบไหนเนี่ย warrior ก็ได้เหมือนกันแต่ก็อาจจะสุ่มกันหน่อยก็ถ้าเกิดได้ใบการ์ดอาวุธมาเนี่ยครับเราก็มา craft เอาตรงนี้ก็ได้นี่ก็จะทำให้ทุกคนดูเลยนะครับนี่มา craft อาวุธกดติ๊กอาชีพตรงนี้ออกแล้วเราก็มา craft เนี่ยครับอันนี้มันใช้อะไรนี่ใช้ตัวนี้เนี่ยครับซึ่งก็ craft ตัวนี้มานี่ลงมาหน่อยนึงนี่เห็นไหมก็ซื้อวัตถุดิบมานะครับแล้วก็ craft มาแต่ผมเอามาแล้วไงมันอยู่ในตัวผมอยู่แล้วไหนวะอยู่นี่นี่หลังจากนั้นนะครับเราก็ up level มันขึ้นไปนะครับนี่ up มันขึ้นไป up มันขึ้นไป up มันขึ้นไปนี่ผมมีวัตถุดิบเตรียมไว้หมดแล้วนะครับก็ไปล่าบอสไว้ตั้งนานแล้วมันมีของมันเอง <laughs> นี่ก็ทำการ up level มันขึ้นไปนะครับเราก็จะได้อันนี้มาแล้วทีนี้เราจะเอาไอ้ตัวชิ้นเนี้ย ไป เจาะรูใช่ไหมแต่ว่าทำไงมันติดประมูลนั่นก็คือเอาใบ op ที่เราได้จากดันธนาทอสที่ผมบอกก่อนหน้านี้เอามานะครับแล้วก็เจาะให้มันเป็น op 4ถ้าเกิดมีใครมีใบนะมี op 4นี่ก็ทำได้นะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไปทำวิธีแรกที่ผมไปดึงในตลาดนั้นก็ได้นี่นะครับผมก็กดไปเสริมเวทปั๊บนี่แล้วก็เอามาส่องปึ้งนี่เห็นไหมแล้วทีนี้ก็กดปั๊บไปแค่นี้ครับมันก็ได้ op 4กดบันทึกผลลัพธ์ไปนะครับก็จะได้และอาวุธที่มันเป็น op 4ใช่ไหมนี่แต่ว่าเราจะเพิ่มมูลค่าไปตีบวกสัก4ก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมเจาะรูก่อนก็คือเอากล่องที่เราได้จากไอ้ดันเมื่อกี้เอามานะครับแล้วก็เอามันไปเจาะรูนะครับไปหาไอ้อาวุธเมื่อกี้นี้นะครับไหนวะสตั๊ด <laughs> หายากชิบหายโคตรเยอะนี่เจอแล้วแล้วก็กดมาเลยนะครับ10กล่องนะครับ10กล่องปั๊บนี่เราก็เอามาเจาะรูแบบนี้นี่เอาใส่รูไปเลยนะครับก็ทำการไปเจาะรูนี่ก็อัดรูมันเข้าไปก็เพียงแค่นี้ครับเราก็จะได้2รูที่มีออฟ4แล้วเห็นปะนี่เราก็เอาไปลงขายในตลาดได้เลยนะครับก็มาที่ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมจะเพิ่มมูลค่าไปอาจจะตีสักบวก4ก็ได้นิดนึงก็เอาอะตอนเนี้ย <laughs> ช่วงยากจนก็เอานี่4นะครับตีบวก4แล้วเราก็เอามาขายในตลาดได้เลยปึ๊บแบบนี้นะครับนี่มันก็จะติดประมูลเห็นปะทีนี้เมื่อมันติดประมูลเนี่ยได้แล้ว21 ล้านชิวๆเลยเห็นปะเนี่ย ลบหักภาษีก็จะได้ประมาณสัก19สัก20ประมาณนี้แหละประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะเอามาให้ตัวรองดึง เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับตัวรองดึงยังไงทีนี้เราก็เข้าตัวรองเรามาเนี่ยซึ่งตัวรองผมตอนนี้เนี่ยมันมีเงินอยู่ประมาณ 178 ล้านนะครับซึ่งการที่เราจะทำแบบนี้ได้เนี่ยเห็นไหมก็จะเห็นว่าหน้าจอผมเนี่ยมันมีโปรแกรมอะไรมันเปิดอะไร 2-3 จอได้ยังไงวะเนี่ยแล้วคือมันสามารถทำงี้ได้ด้วยนะปิดไปเลยนี่แล้วคือเกมมันเปิดอยู่ไว้อยู่เงี้ยเราไม่ต้องมาทำอะไรมันด้วยก็ทำการนี่ตัวไหนวะเมื่อกี้นี้ <laughs> หาก่อนนี่ตัวนี้นี่ครับก็ส่วนตัวนี้เนี่ยผมเปิดฟาร์มเอาไว้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเอาตัวนี้ก่อนคือเราจะมาดูนะครับว่าไอ้ของชิ้นเมื่อกี้เนี้ยที่เราขายเนี่ยมันอยู่ไหนนะครับก็พิมพ์เข้าไปเลยในช่องค้นหานะครับมันจะชื่อว่าอะไรวะ STU วะSTU เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะครับตัวหลักของผมก็จะอยู่นี่เห็นปะนี่อ่ะทีนี้มันก็จะได้เทียบกันง่ายๆนะครับมันจะช่วยเราได้เยอะ นี่นะครับ STUDE อันนี้ก็ได้จะได้แล้วมั้งนี่นะครับแล้วก็ไปดูอันที่มันเป็นออฟ4เดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็นนี่นะครับก็ดูไปว่าออฟอันเนี้ยมันออฟอะไรเนี่ยแล้วก็ใช้เวลาระยะประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งมันเป็นตอนนี้117ใช่ไหมแล้วก็ดูเวลาตรงเนี้ย117อันไหนที่มัน117นาทีหน้าที่2มันจะไล่เรียงกันมานะครับที่มันติดประมูล117นาทีประมาณเนี้ยนี่นะครับก็จะอยู่น่าจะอันนี้มั้งบวก4ด้วยนะครับก็น่าจะใช่ทีนี้เราก็ดูออฟเนี่ยว่ามันตรงกันไหมเนี่ยเห็นไหม ATK 20 อันนี้ strength 5 strength 5ถูกต้องนะครับก็ตรงตามที่เราขายพอดีเราก็เอาตัวเด็กของเรามาดึงนะครับนี่เห็นปะก็ทำการซื้อเลยเพียงแค่นี้ครับตัวหลักของเราก็จะเห็นว่ามีคนมาซื้อของแล้วแหละเนี่ยเห็นปะก็สามารถเอาตัวเด็กของเราเนี่ยมาทำอย่างนี้กันได้นะครับบางคนบอกว่าโอ้โหตัวเด็กมันสำคัญด้วยเหรอมันบอกเลยนะครับถ้าสำหรับผมนะมันสำคัญมากนะครับมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเก็บเงินได้อันไหนที่เราสามารถขายได้เพราะว่ากล่องอันนี้มันจะมีทุกๆเดือนเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องเอาง่ายๆคือไปหาตัวเด็กไว้คนละตัวอย่างน้อยนะครับเพราะถ้าเกิดยังเล่นเกมนี้นะแนะนำว่าต้องมีนะครับของมันจำเป็นต้องมีและตัวเด็กเราจะเก็บเงินยังไงล่ะทีนี้เราก็พาตัวเด็กไปลงดันนะครับด้วยการใช้ VSPhone นะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นของ VSPhone ใครอยากจะลองใช้ก็ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แต่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ามันใช้ยังไงเดี๋ยวผมสอนวิธีใช้ตอนท้ายคลิปอีกทีนึงทีนี้เนี่ยก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับก็พาตัวเด็กผมไปลงดันใช่ไหมตัวนี้มันออฟไลน์เอามันออกไปก่อนนี่นะครับก็เอามันออกไปแล้วก็พามันไปลงดันเลยนะครับคือมันสามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะเนี่ยคือมันเปิดได้หลายจอนะครับก็ทำการกดท้าทายไปเลยทีนี้ตัวเด็กมันก็จะตามกันมาหมดเลยเห็นไหมเนี่ยมันออนไลน์หมดเลยเนี่ยสามารถปิดไปได้เลยนะแบบเนี้ยกดปิดไปเลยตัวหลักพาไปเลยได้ไหมก็ได้นะครับคือมันเป็นโปรแกรมที่เปิดไว้24ชั่วโมงเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็แนะนำนะคือการที่เราจะทำให้มีตัวเด็กมันมีตังเนี่ยหนึ่งเลยนะครับพามันไปฟาร์มทุกวัน2พามันไปล่าบอสทุกวัน วันละ5ตัววันละ10มินิอันนั้นนะพาไปได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีกิจกรรมกล่องอันนี้มาตัวเด็กก็คือบอกเลยว่าจะเติบโตจะหาเงินจากตรงนี้กันได้เยอะมากๆนะครับนี่ก็พามันมาลงดันตัวนี้กันเนี่ยอันนี้ก็ทำการตีบอสไปเลยนะครับเดี๋ยวเปิดไว้เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นแล้วกันเปิดไว้เปิดไว้นี่เดี๋ยวคิดว่าผมทำการออฟไลน์ไปเห็นว่าปิดไปนึกว่ามันออฟไลน์ไปแล้วยังอยู่นะเนี่ยเห็นปะเราสามารถปิดคอมไปได้เลยนะปิดโปรแกรมนี้ปิดไปเลยปิดคอมไปเลยนะครับแต่โปรแกรมมันยัง run อยู่ก็คือมันเป็นระบบคลาวด์ไงคือมันสามารถใช้ได้เลยนะครับก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเอามาลองใช้ดูลองเปิดใจใช้ดูคือตอนนี้ทดลองใช้ฟรีด้วยนะลิงก์ใต้คลิปนะครับใช้ยังไงเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปอีกทีนึงเนี่ยเพียงแค่นี้ผมก็เอาตัวเด็กมารับรางวัลกันได้แล้วเดี๋ยวเอาตัวเด็กมารับรางวัลกันนี่เห็นปะเอาตัวเด็กมารับรางวัลได้แล้วเนี่ยก็เพียงแค่นี้นะครับหลังจากนั้นก็เอาตัวเด็กกดกวาดเลยนะครับเดี๋ยวออกจากดันนี้ก่อนนะครับเมื่อเสร็จไปแล้วแล้วก็เอาตัวเด็กกดกวาดแล้วก็เอาอุปกรณ์ที่ได้จากกล่องอันเนี้ยไปขายในตลาดอันที่มันชาวบ้านชาวช่องเขาใช้กันอะไอ้พวกดาบดาวตกพวกอะไรพวกเนี้ยก็ขายไปได้เลยนะครับก็ผมก็จะเอาไปขายเหมือนกันทีนี้เมื่อมันลงดันเสร็จแล้วใช่ไหมก็กดกวาดนะครับนี่ดันที่ผมจะแนะนำนะว่าจะเอามันมาลงนะครับพยายามพาตัวเด็กไปลงก็คือดันธนาทอสนี่ครับนี่ดันธนาทอสก็ถ้าเกิดพาลงได้ก็ลงด้วยก็ได้เพราะว่ามันจะมีโอกาสได้ออฟสี่ดีๆบางทีก็จะให้ตัวหลักดึงก็ได้แล้วก็ดันที่จะให้พาลงนะครับก็คือ100ชั้นอย่างเงี้ยได้วัตถุดิบในการไปคราฟของได้ด้วย แล้วก็พวกออราเคิลอะไรเงี้ยเปิดการ์ดได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นดันที่ผมจะแนะนำให้พาตัวเด็กไปลงแล้วก็ดันบอสนะครับไอ้ดันบอสตัวเนี้ยที่ผมพาไปลงไอ้จินนี่เนี่ยก็คืออย่าลืมนะครับพามาลงทุกอาทิตย์ก็ได้ ถ้าไม่มีจินนี่ก็ตัวอื่นก็ได้นะทีนี้ผมก็กดกวาดไปนะครับกวาดไปให้หมด กวาดไปกวาดไปกวาดไป กวาดมันไปให้หมดเมื่อหมดแล้วปั๊บ ทีนี้เราก็เอาตัวเด็กขายนะครับขยายจอก่อนนี่ก็เอาตัวนี้นะครับมาขายมีอะไรที่มันใช้กันผมก็จะเอาเป็นไอ้นี่แล้วกันดาบดาวตกแล้วกันเพราะมันขายง่ายนะครับดาบดาวตกเนี่ยเพราะว่ามันคราฟไม่ได้ไงอันอื่นมันยังคราฟได้ดาบดาวตกแม่งคราฟไม่ได้ถ้าเกิดใครเล่นในก็จะต้องใช้นะครับผมก็เลยจะเอา Holy Avenger นี่แหละมาขายนะครับก็ทำการเอามาให้ตัวเด็กขายได้เลยแบบนี้นะครับนี่โอ้โหที่เต็มไม่รู้ขายเลยเยอะแยะไปหมด <laughs> อันนี้บวก7ผมเอามาตีเล่นแล้วก็มาลองขายดูนะเผื่อออกนะครับมันก็ไม่ออกเนาะนี่ก็เอามาขายนะครับบางทีก็เอาตัวเด็กมาขายได้อะไรได้อย่างนี้ทำอย่างนี้กันได้เลยนะครับใครที่ยังไม่รู้ข้อมูลตรงนี้ก็เอาไปลองทำดูกันแล้วกันนะครับเนี่ยแล้วทีนี้เมื่อมันฟาร์มวันวันหนึ่งเสร็จปั๊บก็มารับของนะครับเนี่ยเห็นปะก็กดรับของได้ส่วนกล่องเทาตรงนี้ผมว่าเดี๋ยวผมจะสะสมมาเปิดอีกทีนึงเพียงแค่นี้เองนะครับคือระบบ VSPhone นะครับใครที่อยากจะเอามาลองทำก็ลองทำดูได้หลักๆวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือกล่องอาวุธเลือกอะไรดีนี่แหละนะครับที่แพงที่สุดของผมก็จะเป็น Studded Knuckle นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยและนี่ก็คือเราสามารถรับเงินมา21ล้านกันชิวๆเลยเห็นไหม21ล้านเนี่ยเราลองนึกดูนะครับถ้าเกิดเราไปทำกับสมมติผมเป็นกาตาผมอันละ 1M อย่างเงี้ยผม 21 ล้านเนี่ยผมสามารถซื้อได้กี่ชิ้น 21 ชิ้นครับหักลบภาษีก็เหลือประมาณสัก 20 19 แต่ถ้าเกิดเราไปทำกาต้าของเราเนี่ยชิ้นละ 1M อย่างเงี้ยดูดิเราได้ตั้ง 19 ชิ้นเลยนะ อันนี้ประมาณนะครับก็คือคาดคำนวณเอาไว้ ซึ่งกาต้าเนี่ยถ้าเกิดมันเจาะรูอ่ะเราลองดูถ้าเกิดเอากาต้ามาทำได้แค่ 17 ล้านอ่ะตีสัก17 ล้านแล้วกันเนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่ดี อันนี้มันก็ยังดีกว่าใช่ไหมล่ะผมก็เลยมาบอกให้ทุกๆคนดูนะครับว่าเราควรจะเลือกอะไรดีในกล่องอาวุธอันนี้เนี่ยเวลาในอนาคตสมมติเดือนนี้เราไม่ทันและในอนาคตมันมาอีกเราก็สามารถกลับมาดูคลิปนี้กันได้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วย หรือใครที่อยากจะรู้ว่าถ้ามันเป็นกล่องแบบอื่นเนี่ยมันควรจะเลือกอะไรดีล่ะที่มันคุ้มๆก็ผมทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยเช่นกันนะครับและบางคนนะครับอาจจะคิดว่าเอ้ยตัวเด็กอะมันไม่ต้องมีก็ได้รำคาญตัวเดียวก็พอแล้วจะสร้างทำไมหลายๆตัวเนี่ยเมื่อก่อนผมก็คิดอย่างนี้นะแต่ผมอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยลองเปลี่ยนความคิดกันใหม่นะครับถ้าเกิดเราไม่มีตัวเด็กในตอนนี้เนี่ยเราเสียเปรียบคนอื่นเขาเยอะมากๆนะเพราะว่าในขณะเดียวกันคนอื่นเขาหาได้เงินอะดูดิอย่างผมอย่างเงี้ย21 ล้าน หรือบางทีอาจจะหาเงินได้วันละ 10M ในขณะที่เราเนี่ยหาเงินได้วันละแค่ 3M แล้วก็คือขายของในตลาดก็ขายไม่ค่อยจะออกอย่างเงี้ยอยากจะแนะนำเนี่ยไปลองหาตัวเด็กเอาไว้คนละสักหนึ่งตัวก็ได้ แล้วก็ทำตามวิธีผมนะครับก็คือมาใช้ VSPhone ในการพาตัวเด็กไปฟาร์มพาตัวเด็กไปล่าบอสหรือถ้าเกิดตัวเด็กเนี่ยใครที่อยากจะเอาตัวเด็กให้มันมีเงินใช่ไหมก็เอาตัวเด็กไปเติมพาร์ทกันก็ได้นะครับซึ่งพาร์ทในตอนนี้เนี่ยมันก็สามารถทำให้ตัวเด็กเติบโตกันได้เช่นกัน หรือตัวหลักใครจะเติมพาร์ทก็เติมกันได้ แต่อยากจะแนะนำว่าไปเติมกับเว็บที่เติมได้ถูกๆนะครับเพราะว่ามันถูกกว่าเติมเองเยอะนะครับลองเปิดใจกันดูก็คือเว็บ Easycard นะครับเพราะว่าถูกกว่าเติมเองเยอะและปลอดภัยมากๆนะครับผมก็เติมกับเว็บนี้เหมือนกันนะก็คือมันสามารถทำให้เราเนี่ยเอาเงินที่เหลือเนี่ยจากการเติมปกติเราจะเติมอย่างเช่นพาร์ท2อย่างเงี้ยในราคา 200 เกือบ 300อ่ะถ้าเติมกับ Easycard อยู่ 200 ต้นๆ 205 บาทมั้งถ้าจะไม่ผิด <laughs> มันถูกกว่าเติมเองเยอะนะครับก็คือมันจะช่วยเราได้เยอะแล้วปลอดภัยมากๆครับไม่ต้องมาหวาดระแวงอะไรด้วยนะฮะก็คือเติมง่ายด้วยเติมที่หน้าเว็บได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description ก็ไปกดกันดูได้นี่ถ้าเกิดใครจะเติมพาร์ทนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เอาตัวเด็กไว้แค่ฟาร์มล่าบอสลงดันเก็บเนี่ยที่ผมทำเนี่ยก็คือในคลิปเนี้ยก็สามารถทำตามได้เลยนะครับโดยการใช้ VSPhone มาทดลองใช้ฟรีกันได้ หรือใครที่สนใจจะเช่าเพิ่มก็สามารถกดที่ในเว็บเขาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่าวิธีการใช้ VSPhone มันใช้กันยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทดลองใช้เนี่ยครับหรือใช้ฟรีของ VSPhone หรือเราจะ มันใช้ยังไงก็สามารถดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับไปที่เพิ่มเติมนี่เห็นปะ แล้วเข้าไปที่ทดลองใช้ VSPhone ได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยที่ใต้คลิปผมนี่แหละนะครับก็กดไปได้เลยนะครับกดไปที่ลิงก์นี้เลยเพราะว่าตรงเนี้ยทดลองใช้กันได้นะครับหรือจะใช้ฟรีหรือจะยังไงก็กดเข้ามาได้ แล้วทีนี้เราจะล็อกอินด้วยอะไรล่ะผมจะล็อกอินด้วย อะไรดีวะ Google แล้วกันนี่นะครับก็กดเชื่อมไปเลยนะครับแบบนี้ก็กด continue ไปเลยทีนี้เนี่ยก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เลยเห็นปะ ก็คือเพิ่มโทรศัพท์ระบบคลาวด์นี่เป็นเครื่องคลาวด์ของฉันเนี่ยก็กดเพิ่มไปได้เลยนะครับทีนี้ก็ซื้อ Cloud Phone ที่นี่อันนี้จะเป็นขั้นตอนการซื้อขายของเขาเนี่ยเขาจะแนะนำเฉยๆนะฮะทีนี้ก็มาดูเครื่องคลาวด์ว่าเรามีอะไรบ้างหรือเราจะใช้งานฟรียังไงร้านค้าโค้ดเปิดใช้งานนี่นะครับซื้อรหัสเพื่อเปิดใช้งานมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่จำนวนเงินที่ต้องจ่าย0 ดอลนี่เห็นปะกดมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นปะร้านค้าโค้ดเปิดใช้งานมาที่ตรงนี้นะแล้วไปที่รับตรงนี้นะครับนี่กดเสร็จปั๊บกดรับตรงนี้ก่อนนะครับก็สามารถทดลองใช้ได้ฟรี3ชั่วโมงด้วยกันนะครับก็กดรับมาได้เลย ทีนี้เมื่อมาสู่หน้านี้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับอะไรของมันวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดให้เรากดมาที่ตรงนี้ดูรายละเอียดนะครับ มาที่ตรงนี้เสร็จปั๊บมันจะเป็นหน้านี้เราจะเห็นว่าเราจะมี KVP 3 ชั่วโมงใช้ฟรีนะครับตรงนี้ใช้ฟรีนะบอกเลยนะครับก็เอาไปลองกันดูได้ทีนี้ก็เข้ามาที่จัดการรหัสเปิดใช้งานตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเราจะได้โค้ดตัวนี้มาเห็นปะแล้วก็กดคัดลอกเลยหรือไม่ก็ Copy มาก็ได้ ทีนี้โค้ดตรงนี้เอามาใส่ตรงไหนล่ะใส่ตรงนี้นะครับรหัสเปิดใช้งานตัวนี้กดมาที่แถบนี้นะครับแล้วก็เอาโค้ดมาเกี่ยมากรอกนะครับ นี่ แล้วก็กดปึ๊บไปแบบนี้นะครับรหัสเปิดใช้งานเริ่มต้นก็กดสามารถแลกเลยนี่คุณได้ดำเนินการบ่อยไปเอ้าอะไรวะ <laughs> เลือกเวอร์ชันนะครับรหัสเปิดใช้งานเริ่มต้นก็คือก็กดได้เนี่ย <laughs> กดบ่อยไปไงลวนทีนี้เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับเราก็แค่กดไปปั๊บนี่เชื่อมต่อใหม่ปั๊บ <laughs> ระบบ เดี๋ยว ไม่สามารถเริ่มต้นการเชื่อมต่อกับเครื่องคลาวด์อะไรวะและถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้มานะครับก็คือเราอย่าเพิ่งตกใจนะ ไม่สามารถเริ่มต้นการเชื่อมต่อเครื่องคลาวด์อะไรเนี่ยคือตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันนะมันเป็นอะไรของมันวะ ก็คือดูข้างหลัง มันโหลดอยู่นี่การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์มันโหลดอยู่เพราะฉะนั้นปล่อยมันไว้เงี้ยเดี๋ยวมันก็เสร็จนี่ครับและเราก็จะได้หน้าเมนูแบบนี้มานะครับเนี่ยกดเข้าไปปั๊บเห็นไหมมันก็จะโหลดได้ตามปกติเลย ทีนี้เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วเนี่ยครับอ้าวชิบหายวัตถุดิบกูอยู่ไหนเนี่ย ปกติมันจะมีทางขวาด้วยนะครับนี่อยู่นี่ป่ะ นี่ไงเนี่ยก็คือเมื่อกี้ผมไปกดแบบลูกบอลลอยมานะครับแต่ถ้าเกิดจากมืออาชีพเนี่ยมันก็จะอยู่ทางนี้เลยเห็นป่ะ ก็สามารถกดแบบนี้ได้นะครับหรือจะเคลียร์แอปก็เหมือนโทรศัพท์ปกติเลยนะครับเนี่ยก็ถ้าเกิดจะโหลดเกมแล้วก็เข้ามาที่ Play Store ตามปกติเลยนะ Play Store อยู่ข้างล่างเนี่ยอย่าไปกดข้างบนเหมือนผมตอนแรกนะตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะครับทำไมเข้าไปโหลดเกมในนี้เนี่ยพวกเกมอะไรพวกนี้มันทำไมมันโหลดไม่ได้วะ App Store เลยนะมันกดไม่ได้ข้างล่างครับข้างล่างใจเย็นๆนะฮะอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งวู่วามนี่กด Play Store ข้างล่างแล้วก็กด Sign In ตามปกติเลยโหลดเกมมาได้ตามปกติเหมือนโทรศัพท์ใหม่อีกเครื่องนึงเลยนะครับทีนี้เราจะปิดมันไป ก็ปิดไปตามปกติเลยนี่เห็นปะหรือเราจะโหลดมาเป็นแอปนะครับก็สามารถเข้าไปที่เว็บเขาได้เหมือนกันนะเว็บอันนี้นะครับถ้าเกิดใครเล่นในคอมนะฮะก็สามารถเข้ามาที่เว็บนี้ได้เลยนี่ VSPhone นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ด้วยแล้วกันทีนี้เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดแอปตรงนี้ได้ตามปกติเลยเห็นปะมันจะกลายเป็นแอปเลยครับที่ผมใช้อยู่นะฮะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแอปแบบนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยซึ่งถ้าเกิดใครที่ลองใช้หมดแล้ว3ชั่วโมงถ้าเกิดเราจะใช้ต่อใช่ไหมผมอยากจะแนะนำเนี่ยให้ไปซื้อแบบระบบนี้มานี่ถ้าเกิดใครจะซื้อต่อนะครับก็วันละตกแล้วถ้าเกิดเราจะเอามาเล่นแบบคุณภาพเยอะๆเลยนะก็ซื้อระบบแบบ MVP มานะครับเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันเหมาะกับเกมอันไหนเกมที่ใช้กราฟิกเยอะๆเนี่ยอย่างเช่น Rack M อย่างเงี้ยก็ XVIP ไปเลยนะครับหรือไม่ก็ MVP ก็ได้ในราคาแค่นี้เองนะครับเนี่ยราคาถูกๆนะครับ 0.75 ดอลต่อวันหรือจะเป็นเดือนก็ได้เนี่ยก็ทดลองใช้กันดูได้ทุกคนมันทำให้ตัวรองเรามีเงินได้เยอะครับตรงนี้คุ้มบอกเลยแล้วมันถูกกว่าแอปอื่นด้วย <laughs> เนี่ยหรือจะเอาแบบเราไม่คิดอะไรมากก็ VIP ก็ได้แล้วก็จะลองดูนะครับเห็นไหมระดับ MVP คือระดับสูงสุดเราดูภาพที่มันแตกต่างกันแล้วกันนะครับคืออันนี้คือระดับ XVIP นะกับระดับ MVP แล้วดูภาพแตกต่างกันไหม ดูดิอันนี้ยังเป็นดินน้ำมันอยู่เลยแต่ถ้าเกิดเราไม่คิดอะไรก็อันนี้ก็ได้ XVP ก็ได้หรือถ้าเกิดเราอยากต้องการกราฟิกดีๆเอามาเล่นด้วยก็ MVP เลยก็ได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้ของ VSPhone ใครจะทดลองใช้ก็เอาไปทดลองกันดูแบบนี้นะครับ ผมก็จะสาธิตวิธีการใช้ให้ดูและนี่ก็คือวิธีการรับ 21 ล้านกันมาใช้ชิลๆแบบฟรีๆเลยซึ่งกล่องตัวนี้นะครับมันจะมาในทุกๆเดือน น่าจะประมาณวันที่ 17 ของทุกๆเดือนนี่แหละนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะแต่กล่องตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปในทุกๆเดือนนะอย่างเช่นเดือนนี้เป็นอาวุธเดือนหน้าอาจจะเป็นเกาะเดือนต่อไปอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นมันจะไม่ซ้ำกันเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้มันผิดพลาดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยเพราะว่าผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วแต่ว่าอาวุธยังไม่เคยทำนะผมก็เลยมาทำในคลิปนี้อีกทีนึงเพื่อจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองมันจะได้คุ้มๆนะฮะแล้วก็วิธีการใช้ VSPhone ทดลองใช้ฟรียังไงทำยังไงให้ตัวรองเรามีเงินมาดึงของให้ตัวหลักกันเราจะได้ทันคนอื่นเขาจะได้มีเงินใช้ไปตีบวกมีเงินใช้ไปทำสมุดกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมจะเอามาลงในวันข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับหากมีอะไรสงสัยหรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันจ้า